สวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่น เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะมาลบรอยนะ เดี๋ยวให้ดูรอยก่อนนะครับ รอยพวกนี้นะครับ รอยพวกนี้เกิดจากอะไร เดี๋ยวให้ดูนะครับ รอยพวกนี้เกิดจากรอยตัวนี้นะครับ ที่เราได้ทำการแกะออก จะดูซิว่าผลิตภัณฑ์เนี่ย3ตัวเนี้ยอันไหนจะเอามันออก 1ตัวนี้นะครับ ซื้อจาก Mr. DIY 2 เหมือนกันนะครับ Mr. DIY และ 3 ครับ ที่เดิมนะครับ เทสดูอันไหนจะลบออก เริ่มจากตัวแรกก่อนเนาะตัวนี้นะ ลองของใหม่นะไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันลบออก หมดทุกตัวก็จะได้ดูว่าตัวไหนมันออกง่ายนะครับ มาตัวแรกนะครับ ลงผ้าเลย เหลวนิดนึง ลองนะ เอาออกไม่ถือว่ายากนะครับ ถือว่าออกโอเคนะ รอยพวกนี้น่าจะออกนะครับ แต่ถ้าเป็นรอยลึกผมว่าไม่น่าจะออก นะครับ ถือว่าออกนะครับ แต่รอยพวกนี้น่าจะกินชั้นสี ไม่ออกนะครับ โดยรวมแล้วตัวนี้ออกนะครับ ใช้แรงหน่อยแต่ออก ลองของไปแล้วนะครับ ถือว่าออกนะใช้เวลาขัดอีกนิดนึง มาต่อไปนะครับ ตัวที่สอง จะเป็นตัวนี้ ผมก็กลัวไม่ออกนะผมก็เล่นมาทุกสีนะครับ อุ้ย ประมาณนี้นะครับ เล่นรอยบนเลย เฮ้ยตัวนี้ก็ออกนะครับออกอยู่ ไม่แย่ไม่แย่ได้ ออกนะครับ ตัวนี้ก็ออก ออก นะครับ ข้างบนออก ต่อไปตรงนี้นะครับ ตัวสุดท้าย ใช้ตัวนี้ ยี่ห้อนะครับ เนื้อครีมสีเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวสีส้ม เรียบร้อยครับ ถือว่า ไม่ผิดหวังทั้ง3ตัวนะครับ ถ้าสนใจก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะถูกหน่อย น่าจะประมาณ40กว่าบาทมั้ง อันนี้จำไม่ได้นะครับ ผมก็ยังศรัทธาในกระป๋องโลหะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ส่วนวิธีการแกะ เดี๋ยวจะให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ คลิปการแกะตัวนี้นะครับ การแกะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปขัดต่อก่อนนะครับ ขอบคุณครับ